โทษครับคุณตำรวจออออขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะนี่คุณเอ,อ้เอาหนูเออต้องขอโทษคุณตำรวจด้วยนะคะเขาคงอยากขอบคุณคุณตำรวจอะคะ่ะแต่ว่าเขาเป็นใบเลยชอบสร้างความวุ่นวายเหมือนเด็กมีปัญหาะคะ่ะไม่เป็นไรนะหนูพี่ช่วยน้องหนูไว้แล้วอะ ไม่ต้งกลัวนะขอบคุณคุณตำรวจสิจ้าไม่เป็นไรครับมันเป็นหน้าที่ผมอยู่แล้วขอบคุณนะคะขอบคุณมากค่ะคุณตำรวจงั้นฉันขอตัวนะคะใช่ครับนี่ชอบสร้างปัญหาเลยนะนะโชคดีนะที่ฉันขายใจได้1นึ่งแสนบาทเนี่ย ไม่งั้นเนี่ยฉันตีแกตายแล้วและอย่าสร้างปัญหาอีกเข้าใจไหมเข้าใจไหมไปน้องทำแบบนี้ทำไมคะเออฉันต้องขอโทษแทนลูกสาวด้วยนะคะพอดีว่าเขาไม่ค่อยปกติอะคะ่ะงั้นคุณช่วยดูแลลูกของคุณเพื่อไม่ให้รบกวนแขกตัวอื่นด้วยนะคะค่ะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะฉันจะระวังค่ะงั้นให้ฉันพาไปที่นั่งโต๊ะส่วนตัวดีไหมคะจะได้ไม่รบกวนโต๊ะอื่นได้ค่ะขอบคุณค่ะงั้นเชิญทางนี้เลยค่ะค่ะ เออฉันขอเป็นข้าวผัดน,นะคะแล้วก็ผัดพริกหยวกไก่นนะคะ่ะทำตัวให้มันดีๆหน่อยนะอย่าให้ฉันโมโหเข้าใจไหม เย็นนะคะแค่นี้เองฉันเก็บได้ค่ะน,นี่นังเด็กบ้ากวนประสาทฉันอีกแล้วเหรอเก็บมาเดี๋ยวนี้เลยนะเก็บมาให้หมดเก็บ คุณคะฉันบอกแล้วไงไม่ให้ส่งเสียงดังรบกวนแขกคนอื่นแค่จะชูแค่นี้เองฉันเก็บได้ค่ะคุณก็อย่าโมวแต่เล่นมือถือสิคะดูลูกเล่นกับลูกบ้างกวรภาษาฉันดีนังนะเดี๋ยวก่อนรอคนที่ซื้อแกมารับตัวแกไปก่อนแกจะได้รู้ว่านรลกบนดินเนี่ยมันเป็นยังไง น,นั่งดีๆล่ะอย่าก่อปัญหาอีกไม่งั้นเนี่ยฉันไม่ออกเกีไว้แน่ ได้แล้วค่ะกินสิกินเข้าไปรีบๆด้วย ใจเย็นๆนะครับเอ๊ะผมว่าคุณนี้หน้าคุณๆนะครับงั้นผมขอจับคุณในข้อหาค้ามนุษย์นะครับอยู่ไม่ได้ลูกมายจะหนีไปไหนปล่อยฉันะเว้ยผมต้องขอบคุณคุณมากนะครับที่ทำให้ทางตำรวจเนี่ยจับเอเย่นค้ษย์ได้ แต่เรื่องทั้งหมดนี้เป็นเพราะเด็กคนนี้ฉลาดค่ะเธอพยายามขอความช่วยเหลือฉันตั้งหลายครั้งตอนแรกฉันก็ไม่เข้าใจแต่สุดท้ายเรื่องทั้งหมดก็จบลงได้ดีน้องจำได้ไหมว่าบ้านอยู่ไหนงั้นเดี๋ยวผมเชิญไปสอบปากคำที่โรงพักก่อนนะครับเดี๋ยวพี่ๆเนี่ยจะโทรให้พ่อแม่หนูมารับดีไหมจ้าิปดปีอยหนุย บเด็บบ้าโอ้เ <Negative> ฮ <noise> ้ยคุณอยากได้เง <fl> ah <thoughts> ินมิจจาหนึ่งๆอยากครับผมก็อยากครับใครอยากเป็นแฟนฉันเนี่ยก็เอาเงินไปหมดนี่แหละผมครับผมครับผมด้วยครับวิ นี่เฮ้ยพวกนายสองคนน่ะจะทำงานต่อได้แ <chanting> ล <oses Five Wuhan> ้วหมดเวลาพักแล้วคุณก็เหมือนกันนะครับคุณผู้หญิงคุณไม่ควรเข้ามาในไซต์ก่อสร้างนี้นะครับนายอยากได้เงินไหมไม่อ่ะพี่เดี๋ยวก่อนนายมาเป็นแฟนฉันให้หน่อยดิ อเป็นนยะฉันให้เงินนายหมดนี่เลยเฮ้ยถ้าไม่เอาพวกเราเอานะเว้ยนายเอาเงินไปส่วนฉันนะ่ะเป็นแฟนให้เธอง ทำไมต้องพาผมมาซื้อสภ้าพวกนี้ด้วยอะนี่ก็จะเล่นเป็นแฟนฉันทั้งทีไงน,นะนายจะใส่เสื้อกรรมกรแบบนี้ไงกรรมกรทำไมขามอะไรก็นายเป็นกรรมกรนี่ก็ใช่อ่ะว่าแต่คนให้ผมมาได้เป็นแฟนคุณทําไมอ่ะชีวิตคุณมันว่างมากหรือว่าเงินมันเยอะจนไม่รู้จะใช้ไงหรอโอ้นี่คุณฉันก็ไม่ได้ไร้สาระอะไรขนาดนั้นนะคือ แม่ฉันน่ะเขาหาผู้ชายให้ฉันแต่งงานด้วยฉันไม่อยากแต่งอ๋อคุณก็เลยให้ผมมาเล่นเป็นไม้กันมาเหรอโอ้ยอย่าถามเยอะนะคุณมาครับท่ามีพอเลยคุณแต่ผมเลือกเอง นี่เซนดีเหมือนกันนะเนี่ยงั้นนาไปเปลี่ยนเลยแตฉันก็จะไปเปลี่ยนด้วย นายนิดดูดีเหมือนกันนะเนี่ยคุณก็สวยนะเนี่ยดูดีกว่าชุดสกอยสา,าวเมื่อเช้านี่นี่คุณผมว่าเรานด้ไปกันเถอะครับเวลาผมเป็นเงินเป็นทองอะแหม่ทำเป็นพูดแล้วเงินใ้คนอื่นทำไมคะเรื่องของผมไปกันเถอะคุณไป เออแล้วเมื่อไรคุณน้ำว้าจะมาเหรอครับคุณยิงป้าใจร้อนจังนะเดี๋ยวก็มาแล้วก็ใจร้อนนิดนึงครับกลัวคนอื่นเขาจะมาแย่งไปนะสิครับป้าไม่ยอมให้ลูกสาวป้าแต่งงานกับคนอื่นหรอกนอกจากพอดีนแน่นอนอย่าโปะนะคุณรู้แล้วนะ ผู้ชายคนนี้เหรอที่แม่คุณอยากให้แต่งงานด้วยใช่ออตอนนี่เหาคุณรีแปลนเถอะเดี๋ยวคุณ,อะ,คณอะไรโทษทีหรือว่าคุณเข้าไปก่อนเลยทำไมอ่ะผมนึกขึ้นได้ว่าผมมีธุระที่ต้องไปทำ <c oughs> ไม่ใช่ว,ว่าคุณจะเบี้ยวฉันหรอกนะผมไม่เบี้ยวคุณหรอกนะ ผมสัญญานะว่าผมจะไม่ให้คุณแต่งงานกับผู้ชายคนนั้นแน่นอนอนะฉันเชื่อคุณนะรีบมาโอเคครับน้ำหวา มานั่งกับพี่ท้าตรงนี้สิลูก<อ> <Trans> โหสวยจังเลยนะครับวันนี้ขอบคุณพูดกับพี่เขาพอๆหน่อยสิน้ำวา้าไม่เป็นไรครับพี่ดิมเ้าจะมาขอมั่นหนูนะน้ำวา้าไม่มั่นค่ะเสียมารยาทก็หนูไม่มั่นอ่ะมันเสียมารยาทตรงไหนอะคะคนที่ทะเลาะทะเลาะมาขอมั่นคนอื่นหนูที่จะตัวไม่รู้ตัวเนี่ย มมาาาายกกว่นค,ออคุณน้ำวัาติดอะไรหรือเปล่าครับ <c oughs> ติดหลายอย่างเลยะค่ะหลักๆเลยคือฉันไม่ได้ชอบคุณนะไม่ชอบตอนนี้ก็อ <c oughs> าจจะชอบหลังจากมันก็ได้นะครับคงไม่ได้ค่ะเพราะว่าฉันมีคนที่ฉันรักอยู่แล้วพูดอะไรออกมาน้ำวาลูกมีแฟนสัอเมื่ไหร่มีสิคะเขากำลังมาด้วยน้ำวาลูกนี่มันเหลือเกินจริงๆเลยนะชอบหักหน้าแม่ แลไอ้ผู้ชายคนนั้นมันเป็นใครมันสู้เพ่อดีมเขาได้ไหมเออจะเย็นนะครับคุณหญิงป้าถ้าเขากำลังจะมาเดี๋ยวเราร,รอดูก่อนก็ได้ครับไหนไหนไอ้ผู้ชายของลูกอะ่ะนานขนาดนี้คงไม่มาแล้วมั้งครับหรืออาจจะไม่มีตั้งแต่แรกด้วยซําเดี๋ยวเขาก็มาค่ะเขาบอกว่าเขาจะรีบมา พอพอเลิกยื้อเวลาสักทีพอดีมไม่ต้องมั่นแล้วแต่งมันซะเลยเดือนหน้าแม่ตอนนนานไหมครับที่รักทำไมแต่งตัวแบบนี้มาไม่รับดอกไม้จากคุเลยเหรอสวัสดีครับทุกคนผมเชื่ออาดนะครับเป็นว่าที่สามีของน้ำว้าครับนี่มา น้ำหวานรูปแววกันมาก่อนที่ไหนมาเป็นแฟนเรารักกันค่ะแม่พี่ไม่เชื่อหรอกนะว่าน้ำหวานจะเอาคนงานก่อสร้างมาเป็นแฟนน่ะมันเป็นไปไม่ได้ที่สุดก็ได้นะครับหยุดนะอย่ามาทำรูมร่่นในบ้านคนะ่ะ <c oughs> คิดว่าทำแค่นี้แล้แค่เชื่อเหรอคนอย่างแกนะ่ะ มันไม่มีอะไรดีเทียบกับคนที่ฉันหามาให้ได้เลยคนนั้นเหรอครับที่ว่าดีอะหมา,ามยความว่ายังไงเข้ามาเลยครับเมนี่มันอะไรอะคะผู้หญิงคนนี้คือใครอะฉันชื่อเมค่ะเป็นแฟนของไอ้ผู้ชายเฮงโซยคนนี้ไง <c oughs> เม่ไม่จทิ้งผมไปได้ไหมอ่ะพอหรืออาร์ตจบก็คือจบเม่ผมขอละอย่าไปได้ไหมครับผมขอร้องอ่ะเม่ผมยังรักเม่อยู่นะแต่ฉันไม่รักคุณแล้วไงเฮ้ยมึงฟังไม่รู้เรื่องเหรอวะผู้หญิงเขาไม่เอาอ่ะไอ้กระจอก ดีมันทำร้ายเมอ่ะเฮ้ยแมมียอมได้ไงอ่ะแล้วนี่เลิกกับมันยังอ่ะอยังทำไมยังไม่เลิอกอ่ะเม่รักดีมอ่ะเมมีต้องรักตัวเองบ้างนะแม่อย่าปล่อยให้เป็นแบบนี้สิอาร์ตม่ขอโทษนะที่บอกเลิอกอาร์ตวันนั้นอ่ะไม่เป็นไรหรอกแม่เรื่องพวกนั้นน่ะ อาร์ลืมไปหมดแล้วอาร์ตแม่ไปก่อนนะดีมันโทรตามอะ่ะเดี๋ยวถ้ามันรู้เดี๋ยวมันจะอารวาสเอา,า,ด,เอาดูแลตัวเองด้วย คนแบบนี้เหรอครับที่จะให้มาดูแลลูกสาวของคุณหญิงเนะนี่ยนะเหรอคะคนดีของคุณแม่ดีมเป็นอย่างที่เขาพูดจริงเหรอผมไม่ครับไม่จริงเลยครับจริงฉันถ่ายคลิปตอนที่แกทําลายฉันไม่หมดแล้วอี่นี่ยี่มันชีวิตออกไปจากบ้านเค่นเดี๋ยวนี้อย่ามาอยู่ในบ้านงั้นให้เป็นเสนียดเออจําไว้แล้วกันพวกแกทุกคนแล้วจะเสียใจ ขอบคุณนะคะที่ออกมาพูดความจริงอะ่ะฉันรู้ว่ามันไม่ง่ายเลยที่ต้องเผชิญหน้ากับคนที่เคยทำร้ายคุณไม่เป็นไรค่ะงั้นฉันขอตัวก่อนนะคะจบสักทีแม่นะแม่ถ้าอาจไม่ได้ช่วยเอาไว้เนี่ยหนูคงต้องแต่งงานกับไอ้โลกจิตชอบทำลายผู้หญิงแล้วใช่ไหมแม่ขอโทษนะลูกก็แม่ไม่รู้นี่เห็นว่าชาติตระกูลดี แม่ก็คิดว่าเป็นคนดีอ่ะโอแม่มันไม่เกี่ยวเลยเอาแล้วนายล่ะยังไงสรุปคืออะไรคือลูกสาวคนจ้างผมมานะครับแต่ว่าผมก็อยากจะดูใจตอบคุณอำวาแบบจรงิงจังคุณนายจะว่าไหมครับนี่ถึงนายจะดีแค่ไหนอ่ะจะให้ฉันรับลูกเขยกรรมกร่ะมันก็มากเกินไปหรือเปล่าแม่คะ แต่ว่าอารตเขาเป็นคนดีนะคะถึงเราจะเพิ่งเจอกันอะ่ะแต่หนูสัมผัสได้นะแม่ยอมให้เราครบกันเถอะนะคะถ้าอารตไม่ดีอะหนูจะเลิกหนูไม่สนหรอกนะคะว่าอาร์ตจะเป็นใครทํางานอะไรอะถ้าเขาเป็นคนดีอะ่ะหนูก็จะแต่งค่ะก็ได้ถ้าดีจริงอะ่ะฉันก็ไม่ว่าอะไรเงินทองฉันก็มีเยอะและขอคนดีมาดูแลลูกสาวฉันก็แล้วกันเอาวะ ก,กรรมกรก็กรรมกรผมเป็นวิศวกรครับเอา้าเราทำไมไม่รีบบอกแต่แรกแม่ฉันจะได้รีบอนุญาตเนี่ยผมก็แค่อยากพิสูจน์ไะครับว่าถ้าผมเป็นคนงานธรรมดาเนี่ยได้เงินไม่กี่บาทต่อวันเนี่ยผมก็อยากรู้ครับว่าครอบครัวคุณจะว่างไงแต่สุดท้ายเนี่ยผมก็ดีใจนะครับที่แม่คุณนะ่ะยอมรับผมในฐานะลูกเคยกรรมกรวิศวกรเหรอ โอเคค่อยอย่างชั่วหน่อยแต่ถึงเป็นคนงานธรรมดาฉันก็ไม่ว่าอะไรแล้วล่ะไปเดทก,กันไปสิครับลงจากคานทองตะทีนะลูกสาวฉันเนี่ย